เบลล่าราณียอมพูดแล้วสัมพันธ์โป๊ปธนวรรธน์ไม่จำเป็นต้องมีสถานะ เรียกได้ว่าปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆ สำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตโดยฉายมาแล้ว สิบสาม อี พี ซึ่งบอกเลยว่าคู่พระนางเบลล่าราณีและโป๊ปธนวรรธน์ฮอตสุดในเวลานี้เลยก็ว่าได้ แล้วก็ต้องบอกเลยเลยค่ะว่าจากกระแสละครพรหมลิขิตจนทำให้เกิดกระแสคู่จิ้น แฮชแท็กเบลล่าโป๊ปกลับมาอีกครั้ง และลุ้นอยากให้ทั้งคู่เป็นคู่จริงนอกจอกันเสียที เพราะทั้งสองคนต่างฝ่ายต่างก็โสดล่าสุดทางด้านเบลล่าราณีได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์กับโป๊ปธนวรรธน์ว่ากระแสจิ้นกับพี่โป๊ปก็กลับมาแล้วหลายคนยังจับคู่เชียร์ให้เป็นแฟนกันด้วยแต่ยังไม่ได้อ่าน feedback สักเท่าไหร่ตอนนี้ไม่มีอะไรยังเหมือนเดิมเรารู้จักกันมานานรู้นิสัยใจคอกันจริงๆมันเห็นกันทุกมิติแล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรกันก็เป็นกัลยาณมิตรกันต่อไปแต่ถ้าหากเขามีใจก็ลองไปถามเขาดูหลายๆคนถามว่าลุ้นขึ้นไหมเบลว่าไม่จำเป็นต้องมีสถานะ